ยังกับพ่อลูก
เพื่อนเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมไปเอาน้ำแป๊บนึงแต่ว่าผมเปิดไมค์ auto ไว้อยู่ผมคือ
อันนี้ดูแล้ว
ผม พูดได้ตลอดอะอ๋อเดี๋ยวผมมา
แล้วปะ
โอเค
พี่เขาไม่คุยกับผมเลย
นี่ก็ดูแล้ว
ไม่เขาไม่ดีคนเนี้ย
ผมไม่อยากเล่นแล้วไม่มีใครคุยกับผมอะ
อันนี้ก็ดูแล้ว อันนี้ก็ดูแล้ว
มีเพื่อนมีกูไง
เนี่ยอันนี้ดูแล้ว
ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่ดูแลเองคนเนี้ยน้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ดูแลเองน้องชาย
ยุ่มั่ว ไหนบอกจะหนาวตายใส่เสื้อแขนยาวทำไม
<laughs> ยาฮู
อ้าม
ปกติ
อ้าม
ตักเลยครับตักเลย
เสียงใครเสียงคลิปหรือเสียงฉัน
ไหนบอกหิว
อิ่มนะครับ อิ่มอกอิ่มใจ
ได้ยินนะ ได้ยินนะ
ไม่ถ้าเดินไปกันครับ
น่ารักเลยอ่ะฮะน่ารักเปล่าปีเขาน่ารักปะ
<laughs> ว่าพงมาบีเลยสอบ เอาสรุปไม่ได้พาไปกินข้าวเหรอครับ
กินมาแล้วไง
เมื่อกี้แซนด์วิชหรือเปล่าครับ
แล้วอยากจะไปกินข้าวเหรอครับ ไปทุกวันเลยได้ไหมล่ะ
ไปทุกวันไม่น่าไหวครับว่าทำกินเองน่าจะไหวครับ
ใครทำครับ
<laughs> ไม่รู้
ทำอร่อยนะ บอกก่อนนะทำอร่อยนะ
ใช่ครับ ทำอะไรเป็นบ้างครับ
เป็นหมดแล้วครับอยากกินอะไรครับแล้วเมื่อไหร่จะถอดหน้ากากครับถอดหน้ากาก
สอนให้หน่อยครับ
ถอดยังไง
ถอยยังไง
ไอคนนึงพยายามแทบตายคนนึงไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
จะไปไหน
เสียงเป็นไรอะเบิ้ม
อ๋อเปล่า มาคุยกับเพื่อน <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ดีขนาดไหนครับ
ตอนนี้ดีมากครับตอนแรกไม่ค่อยดีครับแต่ตอนนี้ดีมาก อยู่ตรงนี้ดีมากครับ ขึ้นมา
เมื่อไหร่เช็ดปากครับ ต้องให้ไปเช็ดให้ไหมจ๊ะหืม
เช็ดให้สิครับถามอยู่นั่นแหละ
อุ้ย <laughs>
พาไปหรอกนะโรงพยาบาลอะ
เหมือนกูได้ยินอะ
รู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะ คุณแจ็คกี้ฮะทำใจดีๆไว้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หมอครับหมอได้ทำอะไรผมไหมครับเมื่อกี้หมอมาถึงคนแรกไหม หน้าผมเปียก
หิมะละลายหรือเปล่า
คือนายอยู่กับใครเนี่ยนายอยู่กับไมค์ชอตตี้เหรอ
อีกแล้ว ทำไมวันนี้ผมเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ไอเด็กคนนี้มันคิดถึงพี่อยู่ทั้งวันละงานการก็ไม่ทำครับอยากโทรไปหาแต่กลัวจะรบกวน
คุณหมอเบิ้มอะ
ว้าวแค่อยากชวนพี่มาเจอได้ไหมล่ะก็เสาร์อาทิตย์คงมีโอกาสใช่ไหมอะจะพาเธอไปกินอะไรที่คนอื่นไปทำนองนั้นพาไปดูหนังแค่เธอกับฉันว่ามันเหมือนพี่เสื้อมาบินในท้องถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีเจ้าของก็อยากให้ลองมอง
เนี่ย ยอดวิวเนี่ยแสนเนาะกูดูคนเดียว80,000น้อง 110,000อ่ะกูดูคนเดียว80,000ใครจะมาแย่งกูดูถามหน่อย
ทำไมไม่เดินดีๆครับ
ไม่น่ารักเหรอ ปีเขาน่ารักปะ
มีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครสอนใจใจดวงนี้จะไม่
อยู่ตรงนี้ดีมากครับ
บัติพักดี เธอทุกคน
การปฐมพยาบาลเบื้องต้น
จะไม่มองใครสอนใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติพักดี
อย่าเรื่องครับอย่าเรื่องอย่าเรื่อง
อยากกินผัดกะเพราว่ะ เขินว่ะ
ที่หัวเนี่ยคือผ้าอะไรครับ
เขินว่ะ เอ้า TikTok ค้างเกิดจากอะไร
ที่หัวเนี่ยคือผ้าอะไรครับ
ผ้าผูกผมไง
ต้องใช้ด้วยเหรอครับปกติเขาใช้กันด้วยเหรอ
มันไม่น่ารักหรอ น่ารักจะตาย
เหมือนผ้าอ้อมเด็กเลยครับ
จะต้องยังไงถึงน่ารักครับ อ้าวไม่น่ารักหรอ ไม่น่ารักตรงไหนอะ
ที่หัวเนี่ยคือผ้าอะไรครับ
จริง
ผมไง
คนตัดต่อเก่งจัดอะจังหวะเดินจังหวะแบบหันอะไรเงี้ยคนตัดต่อละเอียดจัด
อันทวิยะลู
รับบทคุณหมอเบิ้ม
แก๊ง อันทวิยะลู
ใครเขาทำเสียง อย่างงี้วะ
แก๊งอะมนต์ดำมนต์ดำ
เรียบร้อย ไม่พาไปหรอกนะโรงพยาบาลอะ รู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะ คุณแจ็คกี้ฮะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทำใจดีๆไว้ การปฐมพยาบาล
เบิ่ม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  เบิ่มทำอะไรเบิ่มเบิ่มเบิ่มเฮ้ยทำอะไรเบิ่ม เบิ่มเฮ้ย อายฝาดินมึงลูกโอ้ เออใครเขาทำสรรหาทำท่านี้มาให้กูเล่นวะ
เมื่อกี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปให้แล้วค่ะหมอ
ไม่ได้หิวครับไม่ได้หิวไม่ได้หิว ขอบคุณครับ
ฉีดยาไหมครับหรือเรา
ฉีดเลยก็ได้ครับ หมอได้ทำอะไรผมไหมครับเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
หมอมาถึงคนแรกไหม
หมอมาถึงคนที่สองครับ
ฉันมาถึงคนแรกครับหมอ หมอจำเป็นน่ะ รู้จักไหม
หิมะละลายหรือเปล่า
นอนดีกว่าฝันดีป่ะ เนาะ ปัญญาอ่อนเบิ้มปัญญาอ่อน เบิ้มอย่าปัญญาอ่อน